สวัสดีครับมื้อนี้มาพบกับฮ้อยท๊อปพาชมงัวเด้อครับเด้อ มื้อนี้ผมก็สิมาเปิดราคางัวเจ้าของเด้อครับเด้อ อันนี้งัวคอกเด้อครับพี่น้อง งัวคอกงัวคอก แม่ลูกครับผมแม่ลูกตัวเมีย นี่เกษตรกร เพิ่นก็เกี่ยวข้าวเรียบร้อยแล้วช่วงนี้ก็ได้ ผมเลยเอางัวมาล่ามครับผมมื้อนี้ เลยว่าสิขายงัวออกครับผม แม่ลูกตัวเมีย จึงเบิ่งยากจักหน่อยนะครับเด้อ เพราะว่ามันบ่มีอั่นมันย่างลงไปบ่ได้มันขี้ตมครับพี่น้อง แม่ลูกสาวครับแม่ลูกสาว อันนี้ลูกมันครับผม มึงอีละ งามครับลูกสาวเพิ่นน่ะ ลูก เค เอฟ หกแปดเด้อครับเด้อมีใบ มีใบเกิด อันนั้นแม่มันครับผมเป็นแม่สาวลูกแรกครับผม เป็นแม่ลูกแรกเด้อครับเด้อพี่น้อง อายุลูกมันนี่ก็ประมาณ สองถึงสามเดือนแล้ว แม่ก็ประมาณสูงร้อยสามสิบกว่าครับสามสิบห้า สามสิบ กว่าครับประมาณบ่บ่ถึงร้อยสามสิบห้า อันนี้แม่มันครับผม อันนี้ลูกสาวงามๆครับผม บือลึงก็งามครับผม ยังบ่ทันหย่านมเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้เพิ่นมีใบเกิดเด้อครับเด้อ กินหญ้าดีดีครับผม แม่ลูกคู่นี้ นี่เป็นงัวคอกครับผม งัวคอกน้องเค้ก สำหรับเกษตรกรท่านใด สนใจอยากได้งัวไปเลี้ยงนะครับเด้อผมก็แนะนำอยู่ครับแม่นี่ให้ลูกสวยงาม งามอีหลีครับ แม่สิออกแดงออกจำปาจักหน่อย ออกแดงพร้อมครับผมออกแดงจำปา ผู้ใดได้ก็มาชมตัวจริงเอาเด้อครับเด้อ หางกะลามครับผม นมสีเต้าบ่มีตำหนิหยังครับผม ราคาผมเปิดไว้นี่หกสิบสามครับผม หกสิบสามเด้อพี่น้องเด้อ แม่ลูกตัวเมียลูกแรกครับผม ราคาบางคนก็สิว่าแพง มันก็ เอาง่ายๆครับ มันมีอนาคตเนาะครับเนาะลูกมันก็ได้แม่ก็มีอนาคตอีก หลายโตอยู่ครับ เอาง่ายๆงัวสองตัวแม่ลูกนี่มีอนาคตครับผม ก็สิฮ้องแพง คำมันผัวไปก็สิคุ้มอยู่ครับ เลี้ยงเลี้ยงไปเรื่อยๆบ่แม่นว่าคำซื้อมาขายไปก็สิว่าแพง คำผู้ใดเลี้ยงก็สิว่าคุ้มอยู่ครับ ราคาก็ต่อรองกันได้เด้อพี่น้องเด้อ หกสิบโลเพิ่นว่าเพิ่นส่งฟรี ส่งฟรีครับหกสิบโล คำเกินหั้นเพิ่นก็ ร้อยโลขึ้นไปก็เพิ่นคิด กิโลละ สิบห้าบาทครับผม กิโลละสิบห้าบาทเด้อครับเด้อ รถก็มีครับรถส่งก็มีบ่ได้ต้อง บ่ต้องจ้างยากซุมื้อนี้เขากันเอากันกิโลละซาวก็มีครับน้ำมันมันขึ้นพี่น้อง กินหญ้าดีครับผม อาจสิบ่ได้ถ่ายใกล้เด้อพี่น้องมันนั่นขี้ตมหลาย สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดอยากได้ก็โทรมา โทรมาเบอร์ผมครับ ฮ้อยท๊อปพาชมงัว ศูนย์เก้าหนึ่งครับผมศูนย์สี่เจ็ดห้าสามหกหก ศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์สี่เจ็ดห้าสามหกหกเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดอยากได้งัวไปเลี้ยงต่อรองกันได้ครับผม บ่แม่นว่ากินข้าวคำเดียวเด้อพี่น้องต่อรองได้อยู่ครับผม หางลาบยาวดีครับอนาคตแน่นอนครับงัวสองแม่ลูกนี่ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ขอบคุณครับ